ครับ มื้อนี้วันที่สิบสี่ เมษายนนะครับมื้อนี้เราจะพามาชมสวนไผ่บงหวานของเรานะครับ อายุก็ประมาณ สิบเอ็ด เดือน นะครับประมาณสิบเอ็ดเดือนแล้วครับไผ่ของเรานะครับจะประมาณนี้กำลังเขียว ตอนนี้ก็เราก็กำลังทำให้ออกหน้าแล้งนะครับออกนอกฤดูครับตอนนี้ก็คือเราก็ คุมด้วยแกบดำแล้วก็ แล้วก็อัดน้ำเข้าไปนะครับตอนนี้ก็เริ่มเห็นผลแล้วครับหน่อก็เริ่มออกแล้วนะครับ ครับมันจะเป็นลักษณะนี้หน่อก็จะเป็นปริบๆขึ้นมาแล้วครับนี่ครับไผ่บงหวานของเรา เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้กันนะครับ มันก็จะมีบงหวานของเราก็ประมาณมีเบอร์สองเบอร์เก้าก็มี สองสามเก้านะครับไม่ใช่ใบหวยนะครับมันจะเป็น รหัสของเบอร์ไผ่บงหวานนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูหน่อกัน นะครับนี่ครับมันก็ส่วนของเรากันนี่ครับ กันก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับ มาดูหน่อของเราของไผ่บงหวานตัวนี้น่าจะเป็น ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเบอร์สองนะครับ นี่ครับกิมใหญ่มากนี่ครับ นี่ครับกำลังขึ้นสวยเลยนะครับ กิ่งพันธุ์อีกจะหน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะชำ แล้วก็น่าจะมีการแบ่งปัน ได้อยู่นะครับสำหรับมื้อนี้ค่ะเอา ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเอามาฝากกันนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวผู้ไทยพระทินขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับที่รับชมบ๊ายบาย
Sorry ass D J.